สวัสดีครับ วันนี้ศรีสุขฟาร์ม พามาใส่ ยาวัวนะครับ พอดีว่า ลูกวัวคลอดใหม่ แม่เขาก็จะเลียสะดือบ่อยๆ ก็จะ ทำให้เกิดแผลที่สะดือครับ เกิดการอักเสบ แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้ ยา ทางศรีสุขฟาร์มใช้ยาสองตัวนะครับ เป็นยาผง แบบนี้นะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็ใช้ เนกสันก็ได้นะครับ แล้วก็ยาฉีดครับ ยาตัวยาสีม่วงครับ ตัวนี้ครับ ใช้ยาสองตัวนี้ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ครับ ลูกวัวเล็กๆอย่างนี้จับง่ายมากครับ นี่ครับสะดือเขาก็จะโดนพวกแมลงวันเจาะครับ พลิกนะครับ ชึบ นี่ครับบวม เกิดการอักเสบ เนื่องจากสะดือเขาขาดเร็วนะครับ ทำให้มีพวกหนอนแมลงวันมาเจาะ ทำให้เกิดการอักเสบครับ เราก็จะต้อง ใส่ยาให้เขาหน่อยนะครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆครับ
นี่นอนออกมาตายเห็นปะ ผมพา แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
แม่เขาห่วงครับ
พอก่อนคลิป
ตอนนี้ก็ ใส่ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ มาใส่ยากันสองคนครับ ไม่มีใคร ตั้งกล้องให้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พามาดู การบวมใกล้ๆนะครับ สะดืออักเสบครับ บวมแต่ว่าไม่มีปัญหาครับใส่ยาสักสองสามวันก็ เดี๋ยวก็จะยุบลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ